สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะสวยพามาอยู่ที่โชว์รูมค่ะรถยนต์มือสองนะคะ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะสวยก็จะมาอัปเดตรถกระบะมือสองสภาพสวยๆถึง2คันเลยนะคะให้กับพี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับคันแรกในวันนี้นะคะก็จะเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Vigo Smart Cab เปิดแคปได้เป็นรุ่น G ปี 2013 นะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านใดที่เป็นกลุ่มลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะค่างวดจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 7,800 กว่าบาทค่ะและสำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะจ๊ะจะต้องใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะใครที่สนใจและกำลังมองหารถกระบะมือสองสภาพเดิมๆไว้ใช้งานนะคะสวยขอแนะนำรถคันนี้เลยนะคะจอดอยู่ที่ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะโชว์รูมของเราตั้งอยู่ถนนบางพลีกิ่งแก้วนะคะอยู่บนถนนเส้นเดียวกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะจุดสังเกตของทางโชว์รูมนะคะจะติดกับปั๊มน้ำมันบางจากนะคะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8:30 นนะคะปิดให้บริการ 17:30 น.ค่ะใครสนใจนะคะสามารถแวะเข้ามาชมตัวรถกันได้เลยนะคะหากเดินทางมาไม่ถูกนะคะสามารถติดต่อสอบถามเส้นทางกับสวยได้เลยนะจ๊ะที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะไฟด้านหน้าของเขานะจ๊ะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมค่ะ โลโก้กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะในส่วนของด้านล่างนะคะก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ1คู่หน้านะคะ สำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น G นะคะก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะตัวนี้ไม่ใช่แม็กแฟชั่นแต่ว่าจะเป็นแม็กเดิมๆจากทางโรงงานเลยนะคะสำหรับล้อแม็กตัวนี้เป็นขอบ 16 ค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะและในส่วนของตัวรถนะคะทางโชว์รูมของเราไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ได้โหลดเตี้ยนะจ๊ะ สภาพเดิมๆเลย กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวพับปรับได้จ้ะมือจับหรือมือเปิดตรงประตูก็เป็นโครเมียมนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องโดยสารกันค่ะ สำหรับด้านในห้องโดยสารนะคะ โทนด้านในเป็นโทนสีครีมนะคะ โทนด้านในจะเป็นโทนสีครีมคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็น2สี นะคะตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด2ลูก1ลูกจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อีก1ลูกก็จะอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด2ลูกมาในส่วนของระบบเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual มี5 speed ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแบบ manual อยู่นะคะเครื่องเล่น CD นะคะวิทยุ FM AM สามารถใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ สำหรับคันนี้ตัวเบาะที่จริงจะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ แต่ทางโชว์รูมแถมที่หุ้มเบาะหนังให้1คู่หน้านะจ๊ะ เป็นที่หุ้มเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ อันนี้ทางโชว์รูมเราแถมให้ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ทางโชว์รูมก็แถมเบาะแคปของใหม่ให้เลยนะจ๊ะ เรามีการรับประกันให้นะคะ รถทุกคันของทางโชว์รูมเรามีการรับประกันให้นะคะ เครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายนาน 3 เดือนนะจ๊ะ ฟรีค่าช่างฟรีค่าแรง 1 ปีเต็มค่ะ หลังจากที่ออกรถไปแล้วนะคะ เราก็มีโปรให้พี่ๆได้ขับฟรีด้วยนะคะ อยู่ที่ 30 วันถึง 45 วันนะจ๊ะ วันออกรถนะคะ สวยมีโปรบัตรเติมน้ำมันมอบให้ด้วยที่มูลค่า 1,000 บาท สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น G นะคะ จะเป็นรุ่น G นะ ตัวนี้เป็นปี 2013 เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของคนขับกันบ้างนะจ๊ะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจก ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะคะ แต่ว่าอีกฝั่งนู้นคือจะเป็นแบบแมนนวลต้องใช้มือปรับเอา แผงควบคุมกระจกนะคะ แผงควบคุมกระจกมองข้าง พับเก็บปรับซ้ายปรับขวาประมาณนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันการใช้งานเขา ในส่วนของพวงมาลัยก็ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จะมีปุ่มสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ เป็นฟังก์ชันการใช้งานของเขานะคะสำหรับคันนี้ไมล์กิโลอยู่ที่ 91,957 กิโลนะจ๊ะ ในส่วนของไมล์กิโลรถนะคะ จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสวยพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ไปดูตัวเครื่องกันบ้างสำหรับตัวเครื่องนะคะ ก็ตัวนี้จะมีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะคะ เป็นตัวระบายความร้อนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีจมูกมีช่องๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้ามีจมูกเนาะเขาเรียกว่าตัวอินเตอร์คูลเลอร์ตัวระบายความร้อน เซลล์ก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้สวยก็จะมีแบตเตอรี่ลูกใหม่แถมให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผ่นเพจแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ มีเครื่องหมายมีสติกเกอร์มอก.ติดอยู่นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ ทวนรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็น Toyota Vigo Smart Cab เปิดแคปได้รุ่น G ปี 2013 นะจ๊ะ ขายอยู่ที่ 439,000 บาท สำหรับคันนี้สวยมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ที่มูลค่า 10,000 บาทนะจ๊ะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวสวยจะพาไปดูคันที่ 2 กันเลยนะจ๊ะค่ะสำหรับคันที่ 2 ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น Toyota เช่นกันนะคะ เป็นตัว Vigo Smart Cab เปิดแคปได้นะคะ คันนี้เป็นรุ่น E ปี 2014 นะคะ คันนี้จะใหม่กว่าคันเมื่อกี้ปีหนึ่งนะคะ คันแรกจะเป็นตัว G ปี 13 คันนี้เป็นตัว E ปี 14 นะคะ ความแตกต่างคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟด้านหน้าเป็น multi-reflector ตัวเดียวกันนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมจ้ะ โลโก้นะคะ ตรงโตโยต้าก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ แล้วก็มีตัวระบายความร้อนนะคะ มีตัวอินเตอร์คูลเลอร์เหมือนกันเลย ในส่วนของราคาตัวนี้ราคาเดียวกันเลยนะคะ อยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ คันนี้สวยก็มีส่วนลดมามอบให้ที่ 10,000 บาทนะจ๊ะ ขายให้เพียง 420,000 บาท ทั้ง 2 คันนี้นะคะ ขายให้แค่ 429,000 บาทนะจ๊ะ รับส่วนลดกันไปเลยคันละ 10,000 บาทนะจ๊ะ เครดิตดีประวัติดีก็ฟรีดาวน์ค่ะ ล้อแม็กก็เป็นขอบ 16 เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ไม่ได้มีการโหลดเตี้ยนะคะ สภาพเดิมๆ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะคะ มือจับตรงประตูก็เหมือนกันเลยนะจ๊ะ พี่ๆลองตัดสินใจดูนะคะว่าชอบแบบไหนชอบรุ่น E หรือรุ่น G นะคะ โทนด้านในเป็นโทนสีครีมนะคะ ตัวนี้ ตัวเบาะนะคะคันเมื่อกี้ก็เป็นเบาะผ้าสีเดียวกันเลย แต่ว่าคันนั้นทางโชว์รูมใส่ที่หุ้มเบาะหนังให้นะคะ คันนี้สภาพสวยมากนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยเย็บนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ คันแรกรู้สึกตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วด้านล่างเป็นสีครีมสีเดียวกัน แต่ว่าคันนี้ด้านบนจะเป็นสีดำแล้วด้านล่างจะเป็นสีครีมนะคะ มีถุงลมนิรภัยเหมือนกัน2ลูก ระบบเกียร์ก็เหมือนกัน 5 เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา แอร์นะคะ manual เหมือนกัน แต่ว่าเครื่องเล่น CD จะไม่เหมือนกันแล้ว ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่แบบ built-in นะคะ จะมีช่องสำหรับเสียบสาย AUX เสียบ USB ได้นะคะ นี่ จะแตกต่างกันอยู่นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่น CD นะจ๊ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้า ก่อนรับรถนะคะ สวยมีบริการล้างขัดปั่นสีให้ด้วยนะคะ เก็บริ้วรอยนะคะ เก็บความเรียบร้อยของตัวรถให้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังของเขาจะมีกันชนหลังให้ด้วยนะคะ มือจับหรือมือเปิดตรงฝาท้ายเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะจ๊ะ โทษทีค่ะ มือเปิดหรือมือจับตรงฝาท้ายเป็นโครเมียมนะคะ ตรงฝาท้ายตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขาเป็นรุ่น E นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมแชมป์ทั้งคู่ แต่ว่าจะต่างปีนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดท่านใดที่สนใจนะคะ แต่ว่าไม่สะดวกขึ้นมาทำสัญญากับทางโชว์รูมของเรานะคะ สามารถโอนจองกันได้เลยนะคะ ใครสนใจสามารถโอนจองได้เลยที่มูลค่า 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นสัญญาถึงที่บ้านเลยนะจ๊ะ ในฝั่งของคนขับแผงประตูตรงนี้เหมือนกันเลยนะคะ แผงควบคุมกระจกมองข้างก็เหมือนกันเลยนะคะ มาที่พวงมาลัยนะคะ มีปุ่ม multifunction เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของคันแรกซึ่งเป็นตัว G นะคะ เขาจะมีปุ่มกดอยู่ 2 ฝั่ง ตัวนี้เขาก็จะมีปุ่มกดของตัว G คันนู้นน่าจะเป็นปุ่มกดเกี่ยวกับการควบคุมแผงตรงนี้ค่ะ หน้าปัดหรือเปล่าสวยไม่มั่นใจนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะตัว E จะมีปุ่มกดแค่ฝั่งเดียวคือฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานเกี่ยวกับเพิ่มเสียงลดเสียงเขานะคะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็คันนี้รู้สึกจะไม่มีระบบเบรก ABS เหมือนกับคันตัว G นะคะ จะแตกต่างกันอยู่ก็คือ 1 เลย ไม่มีไฟตัดหมอก 2 นะคะ ตรง CD เครื่องเล่น CD เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะได้แบบใหม่ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะคนละสีคันนู้นนะคะ คันนู้นข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่ด้านล่างเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าคันนี้ด้านบนจะเป็นสีดำจะแตกต่างกันอยู่ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็คันนี้จะไม่มีระบบเบรก ABS แต่ว่าคันแรกจะมี เพราะว่าคันแรกจะเป็นตัว G เดี๋ยวสวยสรุปให้ใหม่นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะสำหรับ Toyota Vigo Smart Cab E ปี 13 คันแรก และ Toyota Vigo Smart Cab E ปี 2014 คันนี้คันที่ 2 นะคะ G13 กับ E14 2 คันนี้นะคะ ราคาหน้าร้านนะคะ สวยจะขายอยู่ที่ 439,000 บาท สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจและอยากได้ Toyota Vigo สภาพเดิมๆนะคะ ไว้ใช้งานนะจ๊ะทั้ง 2 คันนี้ สวยมีส่วนลดให้เลยนะคะ ที่มูลค่า 10,000 บาททั้ง 2 คันนะคะ ขายให้เพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีทั้ง 2 คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ แต่สำหรับคุณพี่ท่านใดที่ไม่มีเครดิตนะจ๊ะ จะต้องใช้เงินดาวน์นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 19,000 บาทขึ้นไปนะคะ พี่ๆท่านใดที่ไม่มีเครดิตนะจ๊ะ จะต้องใช้เงินดาวน์ขั้นต่ำอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ รถทั้ง 2 คันนี้เรามีการรับประกันให้นะคะ ผ่อนหมดโอนรับเล่มได้ 100% นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีประวัติอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถทั้ง 2 คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการคำนวณค่างวด ถ้าดาวมากกว่าที่สวยแจ้งไว้นะคะ ดาวมากกว่า 19,000 ต้องการดาว 50,000 70,000 แสนหนึ่งสามารถโทรมาพูดคุยได้นะคะเดี๋ยวสวยคำนวณค่างวดคร่าวๆให้ได้นะจ๊ะ ใครอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ หรือจะโทรมาปรึกษาในเรื่องของเอกสาร หรือเกี่ยวกับเครดิตของตัวเองนะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาสวยได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำกับพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะ คุณพี่ท่านใดที่สนใจและอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานก็ติดต่อมาหาสวยได้เลยนะคะ ที่ 0812744654 นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ